สวัสดีครับ วันนี้ เจอกับต้องสองดอกเหมือนเดิม วันนี้ ผมก็อยู่ที่ตลาดรังสิตอีกเช่นเคย จะกินให้ได้ขนมปังขนมปังหน้าหมูเนี่ยตอนเที่ยงเนี่ยมาเที่ยงเที่ยงเลยเนี่ย ต้องกินให้ได้ขนมปังหน้าหมูเนี่ยไป วันนี้ผมมีงบประมาณหนึ่งร้อยบาท กินอะไรได้ที่ตลาดรังสิต ไปหนึ่งร้อยบาท บ๊ะจ่างด้วยเดี๋ยววันนี้ลองบ๊ะจ่างที่ตลาดรังสิตกัน ขนมหวานได้ไหม ขนมหวานแม่ง ยังไงวะเนี่ย ไป ไปดูกันก่อนเออชื่นชอบคลิปนี้ก็ไลค์แชร์ subscribe ด้วยไป ลุยตลาดรังสิต ไปไปไปเดี๋ยวเราพุ่งตรงไปที่ไอ้นี่เลย ไอ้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 อะไรวะ ขนมปังหน้าหมูไป พุ่งตรงไปเลย พุ่งตรงไป
รักกินจานค่ะ
เอ หมูปิ้งไม่เอา ปูปากหม้อไม่เอา ยำปูจืดก็ยังไม่เอา โตเกียวยังไม่เอา เพราะว่าเป้าหมายหลักของเรา ขนมปังหน้าหมู ก๋วยเตี๋ยวหลอดสามสิบเฮ้ยอันนี้น่าสนใจอ่ะเนี่ย อืม ข้าวปลาแกะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ขนมปังหน้าหมูอย่างเดียว หรือสามสิบห้าบาท นี่ เจอแล้ว ป้าครับเอาขนมปังหน้าหมูชุดหนึ่งครับ ครับ ครับยังไม่ได้ทอดใหม่เลยเหรอยังไม่ได้ทอดใหม่เลยเหรอ อ่าฮะ ครับ ได้มาแล้วขนมปังหน้าหมู ได้มาแล้วขนมปังหน้าหมูนี่ สามสิบห้าบาทเออ สามสิบห้าบาทเยอะด้วยเยอะด้วยขอบอกเออ อยากกินเอาจนได้ ขนมครกเนี่ยอร่อยนะขนมครกที่เนี่ยอร่อย ไข่มุกเบเกอรี่ เราเคยมากินแล้วนะเนี่ยร้านกระเพาะปลาเนี่ย แต่ร้านขนมจีนเนี่ยคนมหาศาลขอบอกเลย ร้านขนมจีนเจ้าดังเนี่ย เออ ร้านขนมปัง ยังไม่เอาไม่ใช่เป้าหมายของเรา ไปกันเดี๋ยวเราข้ามฝั่งไปตลาดสดกัน ไปหาบ๊ะจ่างกินกันดีกว่า เออไปหาบ๊ะจ่างกินกัน ซื้อขนมปังหน้าหมูมาสามสิบห้าบาทแล้ว เหลือหกสิบห้าบาทกินอะไรดีเนาะ ไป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  เข้ามาโซนตลาดสดโอ้โห ใหญ่มาก ไม่ใช่ไม่ ไม่ใช่ใหญ่ธรรมดาโคตรใหญ่เออ เอ๊ะทุเรียนโลเท่าไหร่วะเนี่ย แต่มันกินก็ลำบากอยู่นะ เอ ขนมหวาน ลองขนมหวานร้านไหนดีอะ เจอโซนของสดเอ ซอยนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างวะ เอซอยนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างเนาะ เดินไปเรื่อยๆ เอ้ยเดินมาขนมหวานร้านเนี้ยอร่อยนะเออขนมหวานร้านเนี้ยผมเคยกินแล้ว อร่อย และเยอะด้วย น้ำน้ำเต้าหู้สิบบาทสิบสองบาทราคาปกตินะ เออ เราก็อยากกินเต้าหู้นมสดอยู่นะ เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน ไปหาบ๊ะจ่างก่อน เปลี่ยนซอยเปลี่ยนซอย หมูกรอบหมูกรอบน่ากินนะเนี่ย ความจริงแล้วบ๊ะจ่างน่าสนใจอะเนี่ย บ๊ะจ่างลูกเท่าไหร่ไม่รู้อ่ะ เออ ลูกละสี่สิบเลยเหรอ บ๊ะจ่างลูกละสี่สิบร้านเนี้ย แต่มันนึ่งแต่เขานึ่งใหม่นะ เออ ขนมนี้ละไอ้ขนมนี้ละคลาสสิกนะเนี่ย อืม ขนมน่าสนใจนะ ฮึบฮึบฮึบ พักก่อนพักเรื่องขนมหวานไว้ก่อนดีกว่าเราพักเรื่องเราพักเรื่องขนมหวานกันไว้ก่อนดีกว่า เรา เรา ตั้งใจมาแล้วนี่ตั้งใจมากินบะจ่างแล้วนี่เนาะ โอเค บะจ่างกับบะจ่าง ตั้งใจมากินบะจ่างแล้วนี่ เอาบ๊ะจ่างลูกหนึ่งครับไส้เค็ม
สี่สิบ
เออ สี่สิบเนาะ
จ้า
ไอ้เค็มกับหวานมันต่างกันยังไงอ่ะ
หน้าเดียวกันถ้าหวานจะเพิ่มเผือก
อ๋อหวานจะเพิ่มเผือกใช่ไหม อ๋อโอเคโอเคเข้าใจแล้ว ผมสงสัยมาโดยตลอด ครับ
เดี๋ยว
ตอนนี้ยอดของเรามันเหลือยี่สิบห้าบาท เออ ถ้ามันเหลือยี่สิบห้าบาท ผมว่าผมมีสิ่งหนึ่งจะนำเสนอมันพอดีงบพอดีเลย เอ่อสาคูอยู่ไหนวะ เดี๋ยวไปหาสาคูอ่ะ สาคูข้าวเกรียบปากหม้อทำสดด้วย เขาบอก อยู่ในซอยเนี้ยอยู่ในซอยเนี้ย ซอยเนี้ยมีหลงอ่ะอืม ฮึบ
อะไรดีคะ
ฮึบ ได้แล้ว
รับอะไรดีคะ
เอา เอาสาคูกับ กับกับปากหม้อผสมกัน
กี่กล่องคะ
กล่องเดียวกล่องเดียว
ยี่สิบห้าบาท
ครับ ยี่สิบห้าเนาะ
ค่ะขอบคุณ
ครับผม ได้แล้วได้แล้ว ครบหนึ่งร้อยบาท ครบหนึ่งร้อยบาท ตลาดรังสิตเดี๋ยวเราไปหาที่นั่งกินกันไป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 เขามีโซนที่นั่งกินอยู่ เป็นหนุ่มฮอตเลยร้อนแดดเปรี้ยงเลยมาสักเที่ยงเลยเออขนมปังหน้าหมูเขาปิดบ่ายสองนะ อืม ขนมปังหน้าหมูอะร้านเขาปิดบ่ายสอง นะป้าเขาก็ทำเรื่อยๆ แต่ร้านเนี้ยเขาบอกเลยอร่อย เออ แล้วเข้าโซนที่นั่งกินละ โซนศูนย์อาหารละ เดี๋ยวหาที่นั่งกินก่อน เอาล่ะได้ที่นั่งกินแล้ว เออ มานั่งกินหน้าร้านขนมปังด้วย หอมขนมปังไอ้ร้านขนมปังแปดสิบห้าองศาเนี่ยนุ่มจริงนุ่มจังเนี่ยโอ้โหนุ่มจริงนุ่มจังเนี่ย ผมเห็นที่นนทบุรีก็มีนะ รู้สึกว่าเขาจะมีหลายสาขา หมูแต่หอมมากเลย เดี๋ยวให้ดูร้านหน้าตาเป็นไง เนี่ยร้านเขา เออขนมปังแปดสิบห้าองศาเนี่ยราคาก็ ไม่แพงนะก็ราคาปกติอ่ะ อันใหญ่อ่ะอันใหญ่คล้ายๆที่ที่ไอเนี่ย ใครเคยกินขนมปังแบบ ขนมปังอะไรวะขนมปังวังหลังอ่ะเออก็ขนาดพอๆกันอ่ะ แต่อันนี้มันจะราคาสี่สิบบาทสามสิบแปดบาทแล้วแต่ไส้ เออ หอมเลยหอมมากด้วยเออเนี่ยดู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  ก็เนี่ยก็จะประมาณเนี้ยที่ร้านนะ แต่วันนี้เรามีงบประมาณแค่ร้อยเดียวแล้วก็กินแค่ร้อยเดียวแล้วกินแค่นี้พอ มาเดี๋ยวเราลองกินกัน ขนมปังหน้าหมู เอ๊ะทำไม มีแต่คน มีแต่คนเขาหลบเราอะ <laughs> เดี๋ยวเรากินขนมปังหน้าหมูกันขนมปังหน้าหมูบ๊ะจ่างและข้าวเกรียบปากหม้อหนึ่งร้อยบาทพอดี เออหนึ่งร้อยบาทพอดีเลยนะ ก็ขนมปังหน้าหมูสามห้า ขนมปังหน้าหมูสามห้าแล้วก็ ไอ้บ๊ะจ่างสี่สิบ และข้าวเกรียบปากหม้อกับสาคูยี่สิบห้าบาทพอดีอืม มาลองดูกัน มาเลยนี่ เล่นเลยอย่างแรกเลย โอ้โหขนมปังหน้าหมูออเดิร์ฟออเดิร์ฟชั้นชั้นยอด ป้าเขา ป้าเขาให้เยอะด้วยสามสิบห้าบาท ร้านอื่นหกชิ้นสามสิบบาท เออ แต่ร้านนี้กล่องบึ้มเลย เนี่ยดูมีอาจารย์ด้วยครับ เนี่ยดูได้ขนมปังหน้าหมูเออ อาจารย์พร้อม ขนมปังหน้าหมูสิบเอ็ดชิ้นสามสิบห้าบาทอ่ะ อ่ารู้สึกดีป่ะล่ะรู้สึกดีนะ สิบเอ็ดชิ้นสามสิบห้าบาทเนี่ย มาเดี๋ยวเราราดอาจารย์แล้วก็กินกันเลย ก็การกินก็ง่ายๆเลยเดี๋ยวเราราด อาจารย์บนขนมปังหน้าหมูเลย อืม เพราะว่าเราจะให้อาจารย์ซึมเข้าไปเดี๋ยวเราลองชิมสดๆนี่กัน หมูป้าหมักดี ขนมปังก็กรอบๆ ไม่ค่อยมีน้ำมัน รีดน้ำมันมาดีมากป้า สุดยอด อาจารย์เดี๋ยวนี่ก่อนเทแตงกวากัน ตามด้วยน้ำจิ้มอาจารย์ ขออภัย อี พี นี้ไม่มีช้อน มีแต่มืออย่างเดียว เนี่ย ปัญหาระดับชาติรัฐบาลควรแก้ไขนะเรื่อง เรื่องน้ำจิ้มเนี่ย เรื่องแกะน้ำจิ้มเนี่ย ตายตายตายนั่งแกะนั่งแกะน้ำจิ้มอยู่ห้านาทีนี่ นี่เลยขนมปังหน้าหมูกับอาจารย์พร้อมเสิร์ฟ มาเดี๋ยวเราลองกินกัน เป็นไงราดอาจารย์แล้ว ชุ่มฉ่ำน้ำจิ้ม ขออภัยเราต้องใช้มือนะ อืม แตงกวาอาจารย์แต่หอมหน่อย หอม อร่อยสุดๆ อืม มีพริกด้วย มีหอม ผมไม่รู้ผมไม่รู้ป้าแกหมักหมูไงนะโอ้โห หมักได้อร่อยมาก รสชาติพอดี ไม่หวาน ไม่เค็ม ไม่หวานไม่เค็มเกินไปรสชาติกำลังดีเลย ส่วนตัวขนมปังพอมันดูดซับอาจารย์เข้าไปนะโอ้โห ไม่จะบรรยายมันก็กรุบๆแล้วก็นุ่มๆแล้วก็มีอาจารย์แทรกเปรี้ยวๆนะโอ้โห โคตรอร่อย ร้านป้าเนี่ยแนะนำเลยอร่อยสุดที่ผมกินมาแล้ว นี่ ถ้าใครมีขนมปังหน้าหมูเจ้าไหนที่แบบ อร่อยอร่อยอีกนะคอมเมนต์ไว้ได้คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะ แต่เจ้านี้ที่สุดของผมแล้วที่สุดที่สุดของผมแล้ว เขาไม่ได้ใส่เนื้อหมูมาหนาๆนะ ก็จะประมาณนึงอะ ร้านอื่นเขาจะแบบใส่พูนๆใช่ไหมอืม กินเข้าไปแล้ว เมื่อ พอกัดไปมันเป็นหมูผสมผสมแป้งหรืออะไรทักอย่างเออแต่ร้านป้าเนี่ยเป็นหมูแต่ว่า ผมก็ไม่รู้ว่าเขาผสมอะไรอ่ะ เออผมเห็นเขาผมเห็นป้าเขา ป้าเขาไอ้นี่อยู่เอาหมูโปะโปะหน้าโปะหน้าขนมปังอยู่ แต่ว่าเป็นหมูอ่ะเป็นหมูเป็นหมูผสมอ่ะเป็นเห็นเนื้อแดงๆเป็นหมูเลยเออ เอออุ้ยอันนี้ ร้านป้าเนี่ยอร่อยจริง ผมบอกเลยไปมาตลาดรังสิตต้องกินนะเนี่ย แถมขนมปังป้าไม่อมน้ำมันด้วยผมชอบตรงเนี้ย อากาศรสชาติดี ไม่เปรี้ยวไม่หวานเกินไป กำลังดีเลย เออเหมาะกับขนมปังหน้าหมูสุดๆรสชาติเนี้ยเหมาะกับขนมปังหน้าหมูสุดๆเลยอืม เอาล่ะ แล้วแล้วก็ได้เวลาคิวต่อไป มันคือบ๊ะจ่าง ลูกละสี่สิบบาทนะเนี่ย ถ้ากินอนุสาวรีย์ลูกละยี่สิบนะ <laughs> ผมติดใจอนุสาวรีย์ลูกละยี่สิบเออเดี๋ยวเรามาลองกินลูกละสี่สิบเนี่ยไส้มันจะเยอะแค่ไหนเดี๋ยวเราลองดูกัน แกะกัน นี่เป็นไงหน้าตาบ๊ะจ่างของเราเฮ้ยหน้าตาดูดีนะเนี่ยหมูชิ้นใหญ่ด้วยมีเห็ดหอมเห็ดหอมก็ชิ้นใหญ่ ไข่ก็น่าจะครึ่งลูก เออ ไข่เค็มก็น่าจะครึ่งเสี้ยว เออโอเคเดี๋ยวลองลองชิมกันเลยดีกว่า ลองลอง ข้าวไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แหวกกันเดี๋ยวแหวกแหวกให้ดูเดี๋ยวแหวกกัน นี่ไข่เค็ม กระถั่วเห็ดหอม สอยเลย อืม อร่อยนะเนี่ย พริกไทยอ่ะตีขึ้นเลยอร่อย มีกุนเชียงด้วย แหวกให้ดู หมูชิ้นใหญ่หนึ่งชิ้น แล้วก็มีข้าวกับถั่วลิสง ผมว่าตัวบ๊ะจ่างเนี่ย ข้าวกับถั่วโอเคเลย อืม ผมจะได้ไปนิดเครื่องแอบน้อยอืมเครื่องแอบน้อยไปนิดอ่ะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ราคา ราคาของมันก็แพงอะเนาะอืม แต่ตัวข้าวบ๊ะจ่างเนี่ยอร่อย รสชาติแบบกลมกล่อมพอดีพอดีหอมพริกไทยมาก กุนเชียงมาก เหลือข้าว สมราคาสี่สิบบาทนะเนี่ย ราคา อืม ก็เหมาะเหมาะสมราคาสี่สิบบาทอ่ะเออ อันนี้ดีจริงๆ เหลือข้าวกับหมูหนึ่งชิ้นหมดละ ข้าวและหมูหนึ่งชิ้น รสชาติโอเคนะ ดีเลย เยี่ยม แน่นอนครับเรายังจะอิ่มไม่ได้ถ้าเรายังไม่ได้กิน สาคู ทำสดใหม่ จากเตาเอ้ยจากหม้อเลย มาเดี๋ยวเราลองลองชิมกัน น่ากินอันเนี้ย มีในชุดก็จะมีนี่ มีประมาณทำเก้าชิ้นยี่สิบห้าบาทเก้าชิ้นยี่สิบห้าบาท ก็มีนี่ ปากหม้อสาคู แล้วก็พริก แล้วเขาให้ผักกาดหอมมาหน่อยนึงโอเคเดี๋ยวเราลองชิมกันดีกว่า นี่ ฮึบ เขาใจดีกับเราเขาให้นี่มาด้วยให้ที่จิ้มมาด้วย แวบสาคูกัน สาคูค่อนข้างบางนะเออ เราก็เตรียมพริกปลอมเอาไว้หนึ่งเม็ดสาคู ซัดด้วยพริกปลอม อืม ตัวแป้งบางๆหนึบๆ ตัวสาคูข้างนอกอ่ะ บางๆหนึบๆ ตัวไส้ผัดออกมาดีเลย ไอ้ถั่วไม่เละ อืม มันมีถั่วด้วยใช่ไหมข้างในอ่ะเออถั่วข้างในไม่เละ เคี้ยวกรุบๆด้วยมีเคี้ยวกรุบๆอืมผัดไส้มาดี อืม ตัวสาคูโอเคเลย นุ่มๆหนึบๆไม่กระด้าง อร่อย อืม ร้านนี้ผมก็แนะนำนะอร่อยอร่อยอืม เดี๋ยวเราลองข้าวเกรียบปากหม้อกันบ้าง ใครกินข้าวเกรียบปากหม้อแล้วมีปัญหาอย่างผมบ้างคือข้าวเกรียบปากหม้อมาติดกันน่ะ <laughs> อืม ไส้มันคงเป็นไส้เดียวกับสาคูอ่ะเออ หืม เฮ้ย แป้งปากหม้อดีว่ะ อืมแป้งมันกระด้างเลย อร่อยนุ่ม เนี่ยอร่อยนุ่มและบาง โอ้ชอบเลยเนี้ย ผมแนะนำปากหม้ออร่อยมาก ปากหม้อแป้งปากหม้ออร่อยมากเลย มันจะบางๆอ่ะอืม อร่อยแล้วตัวไส้ตัวไส้เขาก็อร่อยมันก็เลยส่งเสริมกันไปอร่อย แล้วถ้าบวกกับพริกปลอมเข้าไปนะอือหือ เผ็ดอร่อย อืม อืม สาคู ปากหม้อ พริกปลอม อืม ตัวไส้เขาผัดดีมากเลยตัวไส้อ่ะ หวานหวาน กลมกล่อมกลมกล่อมไม่หวานมาก มาแถมไว้ตัวถั่วกับไอ้เครื่องข้างในอ่ะ มันมี texture เคี้ยวกรึบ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 แบบ เอออร่อย หมดละชิ้นสุดท้าย อืม โอเค มื้อนี้ผมแนะนำนะ ขนมปังหน้าหมูกับข้าวเกรียบปากหม้อ อร่อยมากเออแล้ว บ๊ะจ่างก็โอเคอยู่ แต่ว่าขนมปังหน้าหมูนี่ the best ขนมปังหน้าหมูที่นี่ the best the best the best แล้วก็ the best โคตรอร่อยอืมข้าวเกรียบปากหม้อนี่ก็อร่อยผมแนะนำข้าวเกรียบปากหม้อกับขนมปังหน้าหมูเลย โอ้ เอาล่ะอิ่มกันพอสมควรแล้ว ก็ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กันเยอะๆด้วย ความจริงไลค์ผมไม่ได้ชอบหรอกอืม แต่พี่ยูเขาชอบ <laughs> โอเคไหมเออ พี่ยูก็ชอบก็กดกดกันหน่อยโอเค เจอกัน อี พี หน้าเที่ยวที่ไหนตลาดไหนวัดไหน ไปเจอกัน อี พี หน้าบาย